รูปหล่อนะอีกหน่อยคงได้ดูละครกันนะครับ เสียงดีด้วยนะครับเพราะว่าผมก็ดูเขา
ข้างข้างข้างหลังดังมากดังมากเลย
พัฒนาการเริ่มแรกๆเลยนะเริ่มเข้าบ้านแรกๆแรกๆก็ค่อยๆชมรถกันถึงข้างล่างเลยดีกว่านะฮะ
ใช่ใช่ อ่ะผมพูดนิดนึงค่ายนี้ไม่มีน้องนะแต่มีผมอยู่ในใจไม่เป็นไรหรอก
ครับผม
ค่าย Royal Motor นะฮะเรียกได้ว่ามีรถเนี่ยหลายคันเลยทีเดียวที่มาวันนี้ไม่ว่าจะเป็นมินิ
ใช่
คู
แล้วเก้าอี้เก้าอี้ก็โดน
เอฟ ฮะ
นะครับ
นะฮะ
นะครับก็คือรถหรูๆอยู่ที่นี่คุณภาพดีๆที่ Royal Motor นะครับ
ใช่ครับ
นะครับถัดมาก็เป็น
อ่า ถัดมาวันนี้ฮะกับ
V Spirit
V Spirit
ครับผม
V Spirit ที่จะสปิริตดีขนาดไหนต้องคุยกับน้องคนนี้ฮะ
ใช่เดี๋ยวผมว่า
น้องเขาชื่อว่า เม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 
น้องเมย์อยู่ไหนจ๊ะ
เมอยู่ตรงนั้นฮะ
น้องเมย์อยู่ไหนจ๊ะน้องเมย์มาช่วยพวกพี่ทำมาหากินกันเร็ว
ปาน้องเมย์เดี๋ยวเรามาดูเครื่องยนต์ดูทุกสัดส่วนของรถแต่ละคันกันนะฮะโดยเฉพาะช่วงล่างเนี่ยผมชอบดูมันฮะ
นะ ใช่ สัดส่วน
จัดเต็มแต่ว่าไม่ต้องเต็มเลย
จัดใช่เบา
อ่ะโอเคน้องเมย์เชิญเลยครับ
ค่ะขอขอบคุณพี่กู๊ดด้วยนะคะพี่แจ็คด้วยนะคะต่อกับเราเลยนะคะกับบูธ V Spirit Import ค่ะค่ะ
ครับ
แล้วก็คันนี้นะคะที่เราได้นำเสนอไปแล้วค่ะ แล้วก็มีคนถามมาเยอะเกี่ยวกับตัวของ Toyota Alphard และก็ Toyota Vellfire ด้วยนะคะ วันนี้เราก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยค่ะ ดาวน์เพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะ ก็ได้เป็นเจ้าของรถภายในบูธของ V Spirit Import ค่ะของเราด้วยค่ะ และยังมากกว่านั้นนะคะของ ไม่สามารถนำตัวของคนที่กำลังประสบภัยหรือเด็กเด็กนะคะซึ่งพ่อแม่ได้เห็นนะคะแล้วก็วิ่ง
ถ่ายรูปกันไหมถ่าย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 เอาตรงไหนอะ
นะคะ
เอาตรงข้างนอกไหมอะ
เรา
หรือเอาตรงรถ
โอ้โห บอกโทรศัพท์เนี่ยแบ๊วไปปะ ของเราเลยนะคะท่านใดที่สนใจอยากเป็นเจ้าข้าเจ้าของ ในบูธของเรานะคะในรถหรูของเรา V Spirit Import ค่ะค่ะวันนี้เราดาวเพียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะคะรับประกัน สาม ปีหรือ หกหมื่น กิโลเมตรนี่เองนะคะ
เข้ามา แล้วจะเห็นถึงความกว้างขวางนะคะทั้งผู้โดยสารและผู้ขับขี่จะนั่งได้อย่างสบายค่ะและยังสามารถปรับเปลี่ยนที่นั่งได้ถึงเจ็ดที่นั่งด้วย ซึ่ง ค่ะเรายังเพิ่มพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยค่ะและสำหรับโปรโมชั่นแคมเปญภายในงานสำหรับเชฟโรเลตนั่นเองเพียงแค่คุณจองภายในงานครั้งนี้นะคะจะได้รับทันทีเลยค่ะสำหรับเชฟโรเลต นั่นเองนะคะ และยังจะตามด้วย เชฟโรเลตแคปติว่าให้คุณเหนือกว่าทุกการใช้ชีวิตมาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซิน สองพันสี่ร้อย ซีซี และเครื่องยนต์ดีเซล สองพัน ซีซี มาพร้อมกับ โปรเทคเตอร์ระบบที่สามมิติใหม่ล่าสุดจากประเทศฝรั่งเศสนั่นเองค่ะในเรื่องของระบบที่นั่งภายในห้องโดยสารอย่างรองรับได้ถึงเจ็ดที่นั่งพร้อมด้วยพื้นที่ในการจัดเก็บสัมภาระนะคะที่ดูกว้างขวางมากยิ่งขึ้นรวมไปถึง